สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับเจอกับผมเช่นเดิมจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็พอมีอยู่บ้างผมคัดมาห้าคู่ก็จัดกันแบบเต็มๆเน้นๆกันเช่นเดิมนะครับทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ก็จะมีศึกของลีกแต่ละประเทศนะครับก็จะมีศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับวันนี้เบซิคตัสจะไปเยือนกาเซียนเทปหนึ่งคู่จากลีกเดนมาร์กครับแรนเดอร์จะเจอกับมิดทิลแลนด์นะครับลาลีกาสเปนหนึ่งคู่อัลเมเรียครับจะเจอกับเซบีย่าแล้วก็กัลโช่เซเรียอาลาซิโอวันนี้จะเปิดบ้านเราเจอกับอูดิเนเซ่และหนึ่งคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเชลซีจะทำบิ๊กแมตช์กับนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกาเซนเทปครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบซิคตัสคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามคันยอนสตาร์ยูมูจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับในรอบพักเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับเจ้าบ้านกาเซนเทปไม่เคยเอาชนะเบซิคตัสได้เลยเสมอกันไปสองนัดแล้วก็เป็นเบซิคตัสเอาชนะไปได้สามนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นเบซิคตัสเปิดบ้านเอาชนะกาเซนเทปไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการกาเซนเทปในรอบเกมชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาเซนเทปบุกไปแพ้ให้กับอันตายาสปอร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยกาเซนเทปทำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปสามเกมนะครับและฝั่งทีมเยือนครับเบซิคตัสฟอร์มห้านัดหลังสุดเบซิคตัสชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบซิคตัสเปิดบ้านแพ้กับกาลาตาสรายไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยเบซิคตัสทำเงินได้สามเกมแล้วก็มีพาลบไปสองเกมนะครับซึ่งเด่นราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเบซิคตัสต่อที่ราคาครึ่งลูกนะแต่ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้นะครับราคาจะเปิดมาที่เบซิคตัสต่อที่ราคาปอปอซึ่งราคาณตอนนี้ก็ไหลมาที่เบซิคตัสต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าเราไปลองฝั่งเจ้าบ้านอย่างกาเซนเทปราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถ้าเราไปต่อฝั่งเบซิคตัสราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็คู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะกาเซนเทปนับรังอันดับที่สิบแปดแข่งไปยี่สิบแปดนัดมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนเทียบกับฝั่งเบซิคตัสที่รังอันดับที่สามของศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกเบซิคตัสผลงานยอดเยี่ยมนั้นเนื่องจากมีอยู่สี่สิบหกคะแนนจากการลงเล่นไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดก็เทียบกันแล้วเนี่ยผลงานของเบซิคตัสก็คมมิดเลยนะครับส่วน head to head ก็อย่างที่ทราบนะครับ head to head ก็เป็นเบซิคตัสผลงานดูดีกว่าชัดเจนสองเกมสุดที่เจอกันเนี่ยเบซิคตัสเอาชนะกาเซนเทปได้ทั้งสองเกมติดต่อกันเลยนะแล้วก็ทั้งสองเกมที่เจอกันนะครับเบซิคตัส clean sheet ได้ทั้งสองเกมเรียกได้ว่าสองนัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยฝั่งเบซิคตัสไม่เคยเสียประตูให้กับกาเซนเทปเลยนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับก็ทั้งสองทีมถือว่าผลงานแตกต่างกันพอสมควรนะ ฝั่งกาเซนเทปไม่ชนะใครมาแล้ว สาม เกมติดต่อกัน แล้วก็เป็นการแพ้มา สอง เกมติดต่อกัน เป็นการแพ้กับอีสตันบูลเชกกับแพ้กับอันตายาสปอร์ส่วนฝั่งเบซิคตัสนะก่อนหน้านี้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะฮะชนะมา สาม เกมติดต่อกันก่อนที่เกมล่าสุดจะแพ้กับกาลาสลายไป หนึ่งศูนย์ ก็ไม่แปลกเนื่องจากกาลาสลายก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งของลีกตุรกีเทียบกับฝั่งเจ้าบ้านอย่างกาเซนเทปผมมองว่าเบซิคตัสก็ยังคงดูเหนือกว่าเยอะจากเรทที่เปิดมาวันนี้เป็นเบซิคตัสต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเรามาดูราคาไหลนะครับจะเห็นได้ชัดว่าราคาไหลจากราคาปปเนี่ยเป็นราคาเบซิคตัสต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าไปตามราคาไหลในคู่นี้น่าสนใจมากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเบซิคตัสมีดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองครับข้ามมากันที่ศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกก็จะเป็นคู่ระหว่างแรนเดอร์ เอฟ ซี จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดทิลแลนด์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนาม เอ็กเซ Park แรนเดอร์จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับเรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแรนเดอร์ไม่เคยเอาชนะมิดทิลแลนด์ได้เลยเสมอไป สาม แล้วก็เป็นฝั่งมิดทิลแลนด์ครับเอาชนะไปได้ สอง เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มิดทิลแลนด์เปิดบ้านเสมอกับแรนเดอร์ไปด้วยสกอร์สองต่อสองส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการแรนเดอร์เก็บชัยชนะไปได้ สี่ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แรนเดอร์นะฮะแพ้กับวีบอกไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยนับเพียงแค่ สาม เกมนะครับแรนเดอร์ทำเงินไปที่ สอง เกมแล้วก็มีพาลบไป หนึ่ง เกมและฝั่งทีมเยือนครับมิดทิลแลนด์ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดมิดทิลแลนด์ชนะไป สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มิดทิลแลนด์เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยมิดทิลแลนด์ทำเงินไปได้ สอง เกมแล้วก็พาลบไป สอง เกมวัดผลจาก สี่ เกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาค่อนข้างจะแข็งนะเปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาหน้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่มิดทิลแลนด์ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งแลนเดอร์เจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปต่อฝั่งมิดทิลแลนด์ราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ก็คู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในลีกก็ต่างกันอย่างลิบลับเลยนะฝั่งแลนเดอร์รั้งอันดับที่แปดแข่งไปแล้วยี่สิบนัดมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนเทียบกับฝั่งมิดทิลแลนด์ที่อยู่อันดับที่หนึ่งนำจากฝูงตอนนี้แข่งไปแล้วยี่สิบนัดมีอยู่สี่สิบสองคะแนนเรียกได้ว่ามิดทิลแลนด์มีคะแนนมากกว่าแลนเดอร์อยู่ที่ยี่สิบคะแนนด้วยกันนะครับก็นี่คือความแตกต่างของทั้งสองทีมถ้าวัดผลกันที่ผลงานในลีกนะครับส่วน Head to Head ก็เป็นฝั่งมิดทิลแลนด์ดูดีกว่าถึงแม้ว่าสามเกมหลังสุดที่เจอกันของทั้งสองทีมนะครับทั้งสามเกมก็มีผลไปที่เสมอกันไปทั้งสามเกมรวดเลยนะครับแต่ถ้าว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่นะแต่ว่าสังเกตนะฮะว่าลีกเดนมาร์กเพิ่งกลับมาเตะได้สามนัดเรียกได้ว่าเกมทางการมีสามนัดเนี่ยทั้งสองทีมก็ชนะมาสองนัดแล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งเกมเช่นเดียวกันนะครับแต่ฟอร์มการเล่นก็สวนทางกันนะก่อนหน้านี้เนี่ยมิดทิลแลนด์มีเกมแพ้ในเกมลีกไปหนึ่งเกมแล้วก็ชนะมาติดต่อกันเป็นการเอาชนะอาฮุสกับเอาชนะโคเปนเฮเกนเรียกได้ว่ามิดทิลแลนด์เองก็อยู่ในช่วงที่กำลังมีความมั่นใจเลยส่วนฝั่งแลนเดอร์ฟอร์มต่างกันนะครับก่อนหน้านี้ชนะมาสองเกมติดต่อกันในลีกนะครับก็เป็นการเอาชนะฮาวิโดฟกับเอาชนะลิงสบี้แต่ว่าเป็นเกมล่าสุดนะไปแพ้กับวิบอกมา สามศูนย์ เรียกได้ว่าเกมนี้แลนเดอร์ก็ผิดฟอร์มไปไกลฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งมิดทิลแลนด์ต่อที่ราคาครึ่งลูกก็อย่างที่ทราบนะครับมิดทิลแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งของลีกเดนมาร์กผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างแลนเดอร์น่าจะต้านยากฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์คาดว่าวันนี้มิดทิลแลนด์จะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับข้ามมากันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างลาซิโอครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฝั่งอูดิเนเซ่ยามที่เจอกับลาซิโออูดิเนเซ่ไม่เคยเอาชนะลาซิโอได้เลยมีเสมอไปสามนัดแล้วก็เป็นลาซิโอเอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนมกราคมเป็นฝั่งอูดิเนเซ่เปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการลาซิโอเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลาซิโอแพ้ยับให้กับไบเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยลาซิโอทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็ผ่านลบไปสี่เกมนะครับและฝั่งทีมเยือนครับอูดิเซ่ฟอร์มห้านัดหลังสุดอูดิเซ่ชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปที่หนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อูดิเซ่เสมอกับซาแลร์นิตาน่ามาด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งส่วนการทำเงินนะครับอูดิเซ่ทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สี่เกมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นลาซิโอต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นลาซิโอต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับก่อนที่ราคาหลายๆสำนักจะมาอยู่ที่ลาซิโอต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้มาอยู่ที่เจ้าบ้านลาซิโอต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งลาซิโอราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ถ้าเราไปลงฝั่งอูดิเซ่ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับก็คู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในลีกแตกต่างกันอย่างชัดเจนลาซิโอรั้งอันดับที่เก้ามีอยู่สี่สิบคะแนนจากการลงเล่นไปยี่สิบเจ็ดนัดส่วนฝั่งทีมเยือนครับอูดิเซ่รั้งอันดับที่สิบหกแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนผลงานก็ต่างกันอย่างชัดเจน Head to Head ก็เป็นลาซิโอทำผลงานได้ดีกว่าโดยที่สองเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยลาซิโอเอาชนะอูดิเซ่ทั้งสองเกมรวดเลยบวกกับผลงานที่ผ่านมานะต้องยอมรับเลยว่าณชั่วโมงนี้ทั้งสองทีมถือว่าฟอร์มไม่ได้เปรี้ยงป้างโดยเฉพาะลาซิโอที่สามเกมหลังสุดแพ้มาสามเกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับฟิออแพ้กับเอซีมิลานแล้วก็แพ้กับไบเยิร์นมิวนิกส่วนฝั่งอูดิเซ่ก็มีชนะเกมเดียวจากห้าเกมส่วนใหญ่แล้วอูดิเซ่จะหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะผลงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมากของอูดิเซ่ในรอบห้านัดเนี่ยก็เป็นการที่อูดิเซ่บุกไปเอาชนะยูเว่ได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านลาซิโอคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีอเลสซิโอโรมาโยรีจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีลุยส์อาเมโตดานิเอลคาตาดีแล้วก็มาชัดวิซิโนโดยที่สามในลูกนี้คาดว่าจะเป็นมัตเตียซักคยีชิโรอิมโบมิเล่และก็ฟิลิเป้อันเดอร์สันนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอูดิเซ่คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง แนวรับก็จะมีลาวตาโลเจียนติจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีลาซาซามาซิตซานดี้ลอฟดิตแล้วก็มาตินปาเยโรโดยที่หน้าต่ำโลเพเกอร์วันนี้ก็จะใช้ฟอร์ลองตอแวงนะฮะหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางโรเลนโซลูก้าจะลงล่าตะข่ายในวันนี้เทียบจาก line up แล้ววันนี้ลาซิโอก็ยึดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มในเกมวันนี้นะเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาลาซิโอเกมในลีกก็ผลงานไม่ดีนะถ้าวัดกันที่เกมในลีกเนี่ยลาซิโอแพ้มาสองเกมติดต่อกันฉะนั้นผมว่าวันนี้ลาซิโอเน้นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลแน่นอนจาก rate ที่เปิดมาเป็นลาซิโอต่อที่ราคาครึ่งลูกถึงแม้ว่าลาซิโอฟอร์มจะไม่ดีมากนักแต่ถ้าเทียบกับอูดิเซ่ที่ผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักนะครับผมมองว่าวันนี้ทีเด็ดที่ขาดฝั่งลาซิโอน่าสนใจมากกว่าบวกกับผลงานที่ผ่านมา อย่างที่บอกครับเกมนี้ลาซิโอกลับมาเน้นในบ้านแน่นอนฉะนั้นจากราคาครึ่งลูกที่เปิดมานี้ส่วนตัวผมขอเลือกกัดฟันเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างลาซิโอผมมองว่าวันนี้ลาซิโอจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับข้ามไปกันที่ศึกลาลีกาสเปนก็จะเป็นคู่ระหว่างอัลเมเรียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่าซึ่งคู่นี้จะเตะกันที่สนาม Power Horse Stadium จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับในรอบห้าเกมสุดที่สองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับอัลเมเรียเอาชนะไปได้หนึ่งนัดนะฮะแล้วก็เป็นฝั่งเซบีย่าเอาชนะไปได้สี่นัดโดยที่เกมล่าสุดที่สองทีมได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูหนึ่งเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการอัลเมเรียในรอบเกมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปที่สองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อัลเมเรียแพ้กับเซลตาบิโกไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยอัลเมเรียทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็มีพาลบไปสองเกมนะครับและฝั่งทีมเยือนครับเซบีย่าฟอร์มห้านัดหลังสุดเซบีย่าชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะเลอัลโซเซดัดไปได้ด้วยสกอร์สามประตูสองส่วนการทำเงินเนี่ยในรอบเกมนี้เซบีย่าทำเงินได้ทั้งห้าเกมรวดเลยนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้นจะเปิดมาที่ราคาเสมอก่อนที่ทุกๆสำนักราคาจะไหลไปตรงกันไหลไปที่เซบีย่าทีมเยือนต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ก็มาอยู่ที่เซบีย่าทีมเยือนต่อที่ราคาปปถ้าเราไปลองฝั่งอัลเมเรียราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดแปดห้า ถ้าเราไปต่อฝั่งเซบีย่าราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์หก นะครับก็คู่นี้นะเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานที่ผ่านมาถือว่าผลงานแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับอัลเมเรียก็ยังคงเป็นผลงานที่ย่ำแย่เช่นเดิมนะครับในรอบ ยี่สิบเจ็ด เกมในลีกนะอัลเมเรียไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปเก้าแล้วก็แพ้ไปถึงสิบแปดเกมนั่นหมายความว่าผลงานที่ผ่านมาของอัลเมเรียก็ย่ำแย่และดำดิ่งสุดอัลเมเรียมีอยู่เก้าคะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับส่วนฝั่งเซบีย่าผลงานดีวันดีคืนในช่วงหลังนะเซบีย่าตอนนี้ขึ้นอยู่อันดับที่สิบสี่แล้วแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนเทียบกันแล้วเนี่ยก็เป็นฝั่งอัลเมเรียนะผลงานกู่ไม่กลับจริงๆบวกกับ Head to Head เซบีย่าก็มีสถิติที่คมมิดนะในรอบห้าเกมเนี่ยเซบีย่าสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมโดยที่สองเกมหลังสุดก็เป็นเซบีย่าชนะมาสองเกมติดต่อกันเลยนะครับบวกกับผลงานของฟอร์มการเล่นเนี่ยสังเกตนะฮะอัลเมเรียผลงานย่ำแย่นะมีเสมอไปสามเกมก็ถือว่าเป็นเกมที่เสมอกับบิลเบาเสมอกับกรานาดาแล้วก็เสมอกับแอตมาดริดก็ถือว่าเป็นผลเสมอที่ไม่ธรรมดาแต่ว่าด้วยความที่เป็นอัลเมเรียนะครับผลงานก็ยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ส่วนฝั่งเซบีย่าอย่างที่บอกครับเซบีย่าผลงานดีวันดีคืนนะถึงแม้ว่าจะมีเกมแพ้นะครับแต่ว่านั่นเป็นเกมที่แพ้กับเรอัลมาดริดก็ไม่แปลกนะเนื่องจากเรอัลมาดริดก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งของลาลีกาสเปนแล้วก็มีหนึ่งเกมที่เสมอนั่นคือเกมไปเยือนบาเลนเซียนอกนั้นเนี่ยเซบีย่าก็เก็บชัยชนะได้เป็นการเอาชนะราโยบายกาโนเอาชนะแอตมาดริดแล้วก็เอาชนะโซเซดัดฉะนั้นครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาตอนนี้นะเป็นราคาไหลไปที่เซบีย่าทีมเยือนต่อที่ราคาปปส่วนตัวผมมองว่าด้วยความที่ที่เด็ดที่ขาดของฝั่งเซบีย่าณชั่วโมงนี้น่าสนใจมากกว่าบวกกับเกมรุกของอัลเมเรียที่ว่ามีปัญหาเกมรับก็ย่ำแย่สุดๆผมมองว่าวันนี้เซบีย่ามีดีพอนะที่จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเซบีย่าจะบุกมาคว้าสามแต้มไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์บลูเชลซีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการก็ไม่น่าเชื่อนะครับถ้าเราดูดีๆนะเชลซีไม่เคยเอาชนะนิวคาสเซิลจากรอบห้าเกมหลังสุดนี้ได้เลยนะเสมอไปสามนัดแล้วก็เป็นฝั่งนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วซึ่งเป็นรายการคาราบาวคัพนะครับและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการเชลซีเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็เสมอไปสามเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้เชลซีไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีนะครับไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์สองต่อสองส่วนการทำเงินเนี่ยเชลซีทำเงินได้สามเกมแล้วก็มีพานลบไปสองเกมนะครับและฝั่งทีมเยือนครับนิวคาสเซิลฟอร์มห้านัดหลังสุดนิวคาสเซิลชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยนิวคาสเซิลทำเงินได้สามเกมแล้วก็มีพานลบไปสองเกมนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การคุมทีมของเมาริซิโอโปเชติโนวันนี้ครับเชลซีก็ยังคงมีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะก็จะประกอบไปด้วยเวสลีย์โฟฟาน่าโรเมโอลาเวียคิตแฟร์เอ็นกุนคูริชเจมเลซี่อุโกชกูเลวิคเวลแล้วก็เบนชีเวลนะครับโดยที่สามรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีโบนูบานาชิลเซนี่อุกชูมิเอกาแล้วก็คอนเนอร์กันลาเกอร์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาววันนี้นิวคาสเซิลก็มีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะก็จะประกอบไปด้วยโจเอลลินตันนิกโป๊ปแมตต์ทาเก็ตคาร์ลวิลสันแล้วก็คิเลนทิเปียนะครับหนึ่งรายที่ยังคงติดโทษแบนยาวอยู่ก็จะเป็นซันโดโตโนรีแล้วก็อีกหนึ่งรายที่จะไม่มีชื่อในเกมนี้อย่างแน่นอนก็จะเป็นเลวิสฮอลล์โดยที่วันนี้ครับคาดว่าเชลซีจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับแนวรับก็จะมีเอ็กเซลดิซัสซี่จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็จะมีคอนเนอร์กาลาเกอร์มอเซสไคเซโดแล้วก็เอนโซฟาร์นันเดสโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันจะเล่นหน้าคู่กับโคพาเมอร์ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับวันนี้ก็จะมีสเวนบอตมันจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนวันนี้ก็จะมีโจวิลล็อกบูโน่กิมาลัสแล้วก็ชอนลองสตาฟสามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นจาคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์เอซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เชลซีเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเชลซีราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ถ้าเราไปลองฝั่งนิวคาสเซิลราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับก็คู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในลีกก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะเชลซีครับรั้งอันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีอยู่สามสิบหกคะแนนมีคะแนนน้อยกว่านิวคาสเซิลอยู่ที่สี่คะแนนเนื่องจากนิวคาสเซิลมีอยู่สี่สิบคะแนนจากการลงเล่นไปยี่สิบเจ็ดนัดแล้วก็รั้งอันดับที่แปดนะครับผลงานบนลีกก็ถือว่าทั้งสองทีมไม่ต่างกันนะส่วน head to head อย่างที่ทราบนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าในรอบเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยฝั่งเชลซีไม่เคยเอาชนะนิวคาสเซิลได้เลยเป็นนิวคาสเซิลนะเอาชนะไปได้สองครั้งจากห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับถ้าย้อนไปเกมที่เชลซีเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับก็ต้องย้อนไปปี สอง พันยี่สิบสอง เมื่อเดือนมีนาคมนะเกมนั้นก็เป็นเชลซีเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์แล้วก็ภาพรวมฟอร์มเล่นทั้งสองทีมผมมองว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มก็ไม่นิ่งสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเชลซีจะไม่แพ้ใครจากห้าเกมหลังสุดแต่ว่าเชลซีก็มีผลที่ไปออกที่หน้าเสมอซะส่วนใหญ่นะส่วนฝั่งนิวคาสเซิลก็มีเกมเสมอเกมชนะเกมแพ้ก็สลับกันไปแต่จากมุมมองของผมในเกมวันนี้นะครับผมมองว่าฝั่งเชลซีก็น่าสนใจฝั่งนิวคาสเซิลเองก็น่าสนใจแต่เชลซีนะก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังคงไว้ใจไม่ได้เนื่องจากเชลซีฟอร์มยังไม่นิ่งแต่ว่าเกมนี้ครับเชลซีก็จะได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านนะแต่ถึงกระนั้นครับผมมองว่าด้วยทั้งสองทีมที่ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากเกมนี้ผมอ่านว่าทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลอย่างน้อยๆวันนี้น่าจะบุกมาแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับกาเซนเทปกับเบซิคตัสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเบซิคตัสต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบซิคตัสคู่ที่สองแรนเดอร์กับมิดทิลแลนด์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มิดทิลแลนด์คู่ที่สามครับลาซิโอกับอูดิเซ่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นลาซิโอต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลาซิโอคู่ที่สี่ครับอัลเมเรียกับเซบีย่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเซบีย่าต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เซบีย่าและคู่ที่ห้าเชลซีกับนิวคาสเซิลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชลซีเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่นิวคาสเซิลและท้ายที่สุดนี้ผมจอร์ดก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไป อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ